อืม
อะไร
เยอะชิมดู
Well, Polly, you already tried that before. You spit it out and you're about to puke.
อันนี้มันถั่วญี่ปุ่นอ่ะ
นัตโตะ
กินเหมือนส้นตีนเลย กินกันได้ไงวะ กลิ่นก็ไม่น่าพึงประสงค์ไม่น่าทานแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะมาลองชิมให้ทุกคนดูนะ ไอ้ที่เขาบอกถั่วเน่า ญี่ปุ่นที่ว่ามันเหนียวๆเนี่ย เห็นบางคนเขากินได้เขาก็ว่าอร่อยไปเลย บางคนกินไม่ได้เขาก็อ้วกแตก แต่สำหรับผมอ่ะ กลิ่นก็ เอื้อมหน่วยต่อการ อาเจียนละ เดี๋ยวว่าจะมาลองชิมให้ดูนะครับ แต่กลิ่นไม่น่าลองเลยทุกคน เอานิดเดียวนะ นิดเดียวพอ เสียของ แค่ได้กลิ่นกับน้ำตาเล็ดแล้วอ่ะ
ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ของจริงครับ ใช้ได้ ลองไปสรรหาลองกันดูทุกคนมาผมว่า กลิ่นแม่งติดคอเลยทุกคน